แซงโกแบงเวเบอร์เป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทแซงโกแบงที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ในประเทศฝรั่งเศส มีพนักงานเกือบ สองแสน คน กระจายอยู่ใน หกสิบสี่ ประเทศทั่วโลก ด้วยยอดขายสูงถึง สี่หมื่นสองพัน ล้านยูโร ติดอันดับหนึ่งในร้อยกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่งจากการจัดอันดับของ เอฟ ที Global ห้าร้อย เวเบอร์ตราตุ๊กแก โดยบริษัทแซงโกแบงเวเบอร์จำกัด เราคือผู้นำผู้เชี่ยวชาญด้านกาวซีเมนต์ กาวยาแนว และมอร์ต้าสำหรับงานก่อสร้างระดับโลก วันนี้เวเบอร์ตราตุ๊กแก ยึดที่มั่นสร้างฐานการผลิตในเมืองไทยที่จังหวัดสระบุรี ด้วยเงินลงทุนมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านบาท ขยายส่วนต่อโรงงานเฟสที่สอง บนพื้นที่รวมกว่า ยี่สิบสาม ไร่ ในเดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้โรงงานเวเบอร์ในเมืองไทย มีศักยภาพกำลังผลิตเพิ่มขึ้น สี่พัน ถุงต่อชั่วโมง และสูงสุด หนึ่งแสน ถุงต่อวัน เพิ่มเป็น สอง เท่าจากเดิม สองแสน ตัน เป็น สี่แสน ตันต่อปี และทำให้โรงงานแห่งนี้กลายเป็นฐานการผลิตที่มีกำลังผลิตมากที่สุด และใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย เพื่อรองรับความต้องการผลิตภัณฑ์ก่อสร้างที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น และการขยายตัวของตลาดอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เป็นโรงงานที่พรั่งพร้อมด้วยระบบเครื่องจักรการผลิตออโตเมติกที่ทันสมัยจากประเทศฝรั่งเศส ใช้เฉพาะกับโรงงานมอร์ต้าชั้นนำระดับโลกเท่านั้น เพื่อผลิตกาวซีเมนต์ ยาแนว และกันซึมคุณภาพสูง พร้อมกันนี้ยังเตรียมพร้อมขยายลายการผลิตไปยังผลิตภัณฑ์ก่อสร้างในกลุ่มอื่นๆ ทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์กันซึม กลุ่มผลิตภัณฑ์งานก่อ ฉาบผนัง และกลุ่มผลิตภัณฑ์งานพื้น ที่สำคัญ เวเบอร์ เล็งเห็นการเติบโตในตลาดวัสดุก่อสร้างชนิดพร้อมใช้ จากเดิมที่ผลิตผลิตภัณฑ์ชนิดผง หรือ Dry Mix เพียงอย่างเดียว ลงทุนสายการผลิตกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเหลว หรือ Wet Product เพิ่มเป็นครั้งแรก โดยนำระบบการผลิตที่ทันสมัยและแม่นยำสูง มีจุดเด่นที่การป้อนวัตถุดิบเป็นระบบอัตโนมัติ ทำให้ได้ส่วนผสมที่เที่ยงตรง ลดการสูญเปล่าทางวัตถุดิบระหว่างการผลิต เครื่องจักรทำงานภายใต้ระบบสูญญากาศ ทำให้เนื้อผลิตภัณฑ์เข้ากันได้ดี หมดปัญหาเรื่องการปนเปื้อน อันส่งผลต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ผลิตได้อย่างรวดเร็ว และได้มากสูงสุดถึงปีละ สองแสน ตัน และที่โรงงานเวเบอร์ที่สระบุรีแห่งนี้ ยังเป็นที่ตั้งของศูนย์วิจัยและพัฒนาแห่งใหม่ ที่มีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยใช้อุปกรณ์เครื่องมือสำหรับการวิจัยตามมาตรฐานสากล เพื่อวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ร่วมกับเครือข่ายทั่วโลก และทุกผลิตภัณฑ์ภายใต้สัญลักษณ์เวเบอร์ตราตุ๊กแกได้เข้ารับการตรวจสอบมาตรฐานอย่างเข้มข้น จนได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานยุโรป หรือ European Norm ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่น่าเชื่อถือ ได้รับการรับรองจากสถาบันจากฝรั่งเศส หรือ Lean Institute ในเรื่องมาตรฐานการผลิตระดับโลก หรือ World Class Manufacturing ซึ่งแสดงให้เห็นถึงธุรกิจและกลยุทธ์ เป็นไปตามระบบการบริหารการผลิต และให้ความสำคัญกับ สี่ ส่วนหลัก ได้แก่ ต้นทุนการผลิต คุณภาพ การจัดส่งผลิตภัณฑ์ และการบริหารลูกค้าให้มีความพึงพอใจสูงสุด รวมไปถึงการยอมรับในมาตรฐานและรางวัลต่างๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น การรับรองมาตรฐานบริหารงานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง การรับรองมาตรฐานการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง รางวัล Health and Safety Diamonds โรงงานที่มีการจัดการเรื่องอาชีวอนามัย และความปลอดภัยดีเยี่ยมในเครือแซงโกแบง การรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ สาม จากกระทรวงอุตสาหกรรม การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ของเวเบอร์ตราตุ๊กแก ผ่านการทดสอบให้เป็น Low วี โอ ซี จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย การรับรองมาตรฐาน โอ ซาส หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง ด้านการจัดการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์พลังมุ่งมั่นและความทุ่มเท ที่เวเบอร์ตราตุ๊กแก โดยบริษัทแซงโกแบงเวเบอร์จำกัด ไม่เคยหยุดพัฒนา ให้ได้ที่สุดของผลิตภัณฑ์คุณภาพดีเยี่ยมระดับโลก ให้คุณได้มั่นใจในทุกเรื่องงานก่อสร้างและซ่อมแซม พร้อมก้าวข้ามทุกข้อจำกัด สู่ที่สุดของผลงานคุณภาพ เชื่อมนำอนาคตความสำเร็จที่ยั่งยืน ให้คุณได้มั่นใจในการเดินเคียงข้างไปกับเรา เวเบอร์ ตราตุ๊กแก